ไปต่อกันที่ปทุมธานีครับคุณผู้ชมมีหัวขโมยบุกเดี่ยวเข้าไปที่ศาลเจ้าครับหลังจากนั้นเนี่ยไปขโมยเงินในตู้บริจาคครับ โห ยกเอาไปทั้งตู้แบบนี้ครับคุณผู้ชมเป็นวินาทีที่โจรรายหนึ่งแอบบุกเข้าไปในพื้นที่ศาลเจ้าแห่งหนึ่งในจังหวัดปทุมธานีครับแล้วผู้ก่อเหตุเนี่ยก็พยายามชะเง้อมองเงินในตู้บริจาคสักพักพอเห็นเศษเงินมันล่อตาล่อใจก็ยกเอาทั้งตู้บริจาคแล้วก็หนีออกไปทันทีครับทีมข่าวของเราก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบในจุดเกิดเหตุครับเป็นสำนักงานมูลนิธิรวมใจรังสิตปทุมธานีครับในพื้นที่เนี่ยก็ไปสอบถามนางสาวจุฑามาศปิ่นทองพาณิชย์อายุ สี่สิบเจ็ด ปีเป็นเจ้าหน้าที่ดูแลศาลเจ้าให้คุณบอกว่าผู้ก่อเหตุเนี่ยเป็นชายวัยรุ่นอายุ ยี่สิบถึงสามสิบ ปีไม่แน่ใจว่าเป็นคนในพื้นที่หรือไม่ที่แอบเข้ามาขโมยทรัพย์สินในศาลเจ้ามาแล้วถึงสองครั้งครับครั้งแรก สิบห้า เมษายนที่ผ่านมาเข้ามายกตู้บริจาคน้ำมันตะเกียงแล้วก็ทุบตู้บริจาคได้เงินไปจำนวนได้เงินไปจำนวนหนึ่งครับซึ่งวันนั้นเนี่ยมีเจ้าหน้าที่มาเห็นพอดีแต่ก็จับตัวผู้ก่อเหตุไม่ทันครับก่อนจะวิ่งหนีลอยนวลไปอะครับคุณผู้ชม
แล้วเชื่อไหมคุณผู้ชมถัดจากนั้นมาสามวันเท่านั้นเองผู้ก่อเหตุคาดว่าน่าจะเป็นชายคนเดิมนั่นแหละปีนกำแพงหลังศาลเจ้าบุกเข้ามาก่อเหตุอีกครั้งหนึ่งรอบที่แล้วเนี่ยยังทิ้งซากตู้บริจาคไว้ให้ใช่ไหมรอบนี้พวกยกไปทั้งตู้เลยค่ะคุณผู้ชมคะเอาไปทั้งตู้เลยเงินในตู้เนี่ยเขาบอกว่าจะเอาไว้ใช้จ่ายค่าน้ำค่าไฟของศาลเจ้าเงินเนี่ยมันไม่กี่ร้อยหรอกเพราะว่าศาลเจ้าเนี่ยจะมีเจ้าหน้าที่คอยเก็บเงินทุกวันน่ะนะแต่ว่าไม่น่าจะมาทำกันได้แบบนี้ไงโดยปกติแล้วเนี่ยค่ะศาลเจ้าจะมีเจ้าหน้าที่นอนเฝ้าอยู่สองคนนะคะแต่ว่าเนื่องจากว่าเป็นผู้สูงอายุแล้วทั้งคู่อ่ะก็ทำให้ผู้ก่อเหตุเขาอาจจะไม่ได้เกรงกลัวรู้สึกกลัวอะไรถึงได้เลือกมาขโมยที่ศาลเจ้าแห่งนี้ถึงสองครั้งสองคราแบบนี้แบบไม่เกรงกลัวอะไรเลยอะค่ะ
เออ ครับ
ก็ปีนเข้ามากำแพงอีกด้านหนึ่งด้านหลังศาลเจ้า อันนี้เข้ามาเสร็จมายกตู้เอ่อน้ำไฟ เอาไปทั้งตู้เลย ไม่เหลือซากทิ้งไว้ให้เลยอย่างเงี้ยค่ะ คนเดียวกันค่ะเป็นผู้ชายวัยรุ่นนะ น่าจะสักประมาณยี่สิบกว่าหรือสามสิบ
ดูกล้องแล้วใช่คนแถวนี้ไหม
ไม่มั่นใจพี่นะ
อืมแล้วทรัพย์สินที่ได้ไปเนี่ยคาดว่าประมาณเท่าไหร่
ก็ไม่กี่ร้อยหรอกเพราะศาลเจ้าเก็บเก็บสตางค์ในตู้ทุกวัน
อ่ะเจ้าหน้าที่ก็บอกว่าเชื่อว่าคงไม่นานครับจะจับตัวผู้ก่อเหตุได้
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ